สวัสดีครับ สายล่าครับผมมื้อนี้ นี่ครับ มาต่อข้างทางรถไฟเหมือนเดิมครับ หม่อง FC เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หลายเด้อ มาแก้มือใหม่ก่อน พุ้นละ เพิ่นสิใส่ต้นพุ้นละ เพิ่นย่างไปเบิ่งอยู่ครับ เพิ่นมักเสียงนี่แฮงเพิ่นว่า เพิ่นเห็นมันตี วังเสาร์เพิ่นเห็นอยู่ ตีตะไลอยู่พุ่มนี่นะครับ สองสามพุ่มนี่แหละ พุ่มอยู่ตรงกลางเนาะครับเนาะ นี่ก็ได้เอาเจ้าด่างมาครับผม เพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าเอาเจ้าด่างมาให้ ต่อให้แน่เพิ่นว่า นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ กับใบไม้ปลอมใหม่เนาะ ก็สิเป็นจังได๋เด้อ กำลังซื้อมามื้อนี้แหละ ใบไม้ครับผม บุญรอดเอาไว้เฮือนก่อน เอาด่างออกมาก่อน คัน FC ถามหา อาบน้ำไปวังเช้านี่ คึกแน่อยู่ครับ ขันเบิดมื้อมื้อนี้ แต่มาฮอดนี่สิขันบ่นี่ เอาติดตามรับชมกันยาวๆครับเนาะครับเนาะ ไปติดตามกันเลยครับผม ไปแล้วครับ FC เอาไปแล้ว เอาขึ้นให้มันเห็น ให้เห็นกล้องนำแน่เด้อ กล้องข่อยสิส่องอยู่ทางพี้ พยาบัตร เอาครับผม ติดตามรับชมกันยาวๆครับ FC เพิ่นมักแฮง ให้เพิ่นไปใส่เลยครับ เอาเจ้าด่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิส่องกล้องเบิ่งทางพี้ครับผม ไปติดตามกดรับชมกันเลยครับผม ครับผม เจ้าด่างได้ขึ้นแล้วครับ นั่นเด้อครับเด้อ ซูมเบิ่งเห็นอีกบ่ นั่นเด้อครับผม ขึ้นประมาณสักบ่ถึงนาทีแล้วครับ กำลังขึ้น FC มันเอาขึ้นไปแล้ว มื้อนี้ให้เพิ่นจัดการเองเลยครับ ว่าสิมีตัวบ่ เพิ่นนั่งเฝ้าอยู่ข้างในครับ ผมอยู่ข้างนอก ส่องกล้องเบิ่ง อยู่ข้างนอกอาจจะบ่ได้ยินเสียงนะครับเนาะ ติดตามรับชมกันยาวๆเลยครับ แล้วนกมาเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันสิเป็นการคลิปยาวเกินไป เอาละครับผม มีนกบินเข้ามาแล้วครับ แต่ว่ามันเข้าพุ่มหรือบ่เข้าแค่นั้นแหละครับ มันอยู่ข้างหลังครับ ด่างขันแล้วครับ เริ่มขันเรื่อยๆแล้วครับผม ผมว่ามันบินเลยไปจาก บินเข้ามาทางหลังเนาะครับหลังผม จะเขาบ่เขาบ่ฮู้ เอาละครับเดี๋ยวผม ไปคลิปมันสิยาวนะครับเนาะ เขาแล้วครับเขาแล้วบางด่างเห็นแล้ว คู่ใหญ่เลย แต่ว่านกมันเขาข้างหลังนะครับเด้อ ทั้งคู่ทั้งเรียกเอ้า นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว โอ้ฟังหางขวากับคู่เอา เอินแล้วเอินแล้ว บินหนีมันหัน
ขึ้นไปคือเก่า
บินไปหรือเปล่า เขาแล้ว
เป็นตัดต้นปี สอง
อู้
สองสามตัวบิดตัดต้นปี
เอาด่างคู่เลยเว้ย คู่เลงเลยพุ่น
ตัดต้นปีสองตัว
จะ
สาม
คู่เดียวคู่ใส่กันอยู่เลย
สาม สาม
โอ้ย มันเข้าตัวไหนต่ำ
เอาปีตัวเขียว สามตัว นกยังอยู่ตั้งถึงวะ
หืม
นกเขาหรือนก อัน เขา
มันคู่ใส่กันบักด่าง ขันโยนกันไปแล้วไปแล้ว
เอี่ยง
คือขันคือ คู่อยู่หันนี่เอ้านั่นนั่นเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เขาสองเขาสองเขาสอง ถอย
ใส่ตัวนึงอยู่ใส่
ตัวนึงถอย นี่เอาไปต้นมะพร้าว เขาห้าเขาหกเว้ยตัวปีอีปีสาม ดีดี ดีดิ
เข้าไปอีกแล้วบ่
เขาตัวข้างเถอะ ตอนนั้นก็คือสินั่งเงิน
ให้เราหลีอยู่หั่นแหละ
มันโนกินเหล้านี่
ดังคู่แล้วพุ่นดังคู่แล้วโยงหัวงูอยู่นั่น
ตรงข้างตรงข้าง
เอา เหยียบเหยียบเหยียบอุ้ยบินมาอุ้ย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  มันสิเหยียบ
มันบอกสองแล้วพี่
ตัวนั้นบินหนีเสยบัดนี้
อีกนึงมาตั้งรักนี่
ปะเนียดมันแหงนพุ่นบ่
นกกุดนกเนี่ย
นกเขาแล้วเนาะ
โอ้ไม่นี่มาจับตัวนี้ตัวน้อย
เนี่ยอิหยังบินออกไปหั่นนี่
นกเขาอยู่ที่
เหลืออยู่ตัวกลางบัดนี้
โอ้มานำกันมานำกัน ตัวกลางบินลงแล้ว
โอ้ ได้เสียวแล้วบัดนี้ตาย
ตัวใหญ่
มาแล้ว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 ตัวนึงมาแล้ว
เอาใส่
ฮะ
เอาใส่
อยู่ทางซ้ายทางซ้าย
กลางต้นมันนี้
นี่นี่ตีตะไลมาแล้วนี่นี่ถ้าตีตะไลดังตับๆนี่ เดี๋ยวเซิร์นมาเดี๋ยวเซิร์นมาบ่เซิร์นมา
มันอยู่หันมันหันอยู่หัน
โอ้
แต่แล้วมันหันในต้นนั้น
โอ้ยเดี๋ยวเซิร์นมาปะ อ๋อนี่ตัวนี้ ตีตะไลคือแห้ง เดี๋ยวหมูไม้มาจัด